ถ้าให้เลือกได้นะครับระหว่างของเก่ากับของใหม่เราจะเลือกอะไร นะครับหลายคนคงจะมีคำตอบอยู่ในใจแล้วแม้แต่กระทั่งผมเองก็แล้วแต่ถ้าจะตอบเราก็ต้องตอบว่าก็ของใหม่สิครับเพราะว่าของใหม่นั้นเป็นของที่เมื่อได้รับแล้วมันก็น่าตื่นเต้นและมันเป็นของที่ไม่เคยมีใครใช้มาก่อนเราเป็นคนที่ใช้งานของสิ่งนี้เป็นสิ่งแรกเราก็น่าจะมีความภาคภูมิใจและมีความตื่นเต้นในการที่จะเข้าไปเรียนรู้เข้าไปใช้งานกับของใหม่อันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องของสิ่งของที่เราใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าถ้าเราได้รับของใหม่เราก็ภูมิใจเราดีใจเครื่องครัวนะครับก็ดีใจภูมิใจ ถ้าได้ผ้าม่านใหม่ที่ติดในบ้านได้บ้านหลังใหม่ได้รถ หลังใหม่หรือว่าได้ของใหม่อะไรทุกอย่างนะถ้ามันเป็นสิ่งใหม่ๆเนี่ยเราจะรู้สึกดีวันนี้มาพูดถึงเรื่องของใหม่ๆเก่าๆเพราะว่าในช่วงนี้ก็ใกล้จะถึงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วนะครับก็ปีใหม่กำลังจะเข้ามาปีเก่าก็กำลังจะหมดไปเพราะฉะนั้นหลายคนก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับกับปีพ.ศ.ที่มันผ่านไปนะครับปีพ.ศ.เก่าผ่านไปปีพ.ศ.ใหม่กำลังจะเข้ามาแล้วเราพูดกันตลอดเลยว่าขอให้สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมันหายไป มันสูญสลายมาลายไปกับปีเก่านะครับแล้วก็ขอให้สิ่งดีๆเนี่ยเข้ามาในชีวิตของเราในปีใหม่นะเมื่อปีใหม่เข้ามาก็ขอให้ชีวิตของเรามันดีขึ้นมันเจริญขึ้นมันทำอะไรคล่องขึ้นรวยขึ้นนะ Lucky in love Lucky in game ก็คือทั้งในเรื่องของการงานในเรื่องการเงินความรักทุกอย่างนะครับก็ขอให้มัน สามารถที่จะ ทำได้ดีขึ้นหรือว่าคล่องตัวขึ้นหรือว่าโชคดีขึ้นกว่าปีเก่าๆเราก็หวังมาทุกปีเลยนะครับแล้วก็ปีใหม่ทุกครั้งเราก็อธิษฐานอย่างนี้นะครับวันนี้ไม่ได้บอกว่าการอธิษฐานอย่างนี้มันผิดนะครับการอธิษฐานอย่างนี้มันก็โอเคมันตั้งความหวังไว้แบบนี้มันก็โอเคถูกต้องนะครับ ทีนี้เรามามองดูว่าเพราะฉะนั้นเราจะต้องหาปีใหม่เท่านั้นที่จะนำสิ่งที่ดีเข้ามาสู่ชีวิตของเรา เท่านั้นหรือนะครับแล้วก็ปีเก่าเนี่ยมัน ที่ผ่านไปมันคือมันมีแต่สิ่งที่เลวร้ายจริงๆหรือเปล่าหรือว่าแท้จริงแล้วไม่ว่าจะเป็นปีใหม่หรือ ปีเก่าก็ล้วนแล้วแต่มี ความโชคดีและความโชคร้ายมีปัญหาอุปสรรคและก็เป็นโอกาสอะไรต่างๆที่ดีเข้ามาในชีวิตที่มันปะปนกันไปแต่ละปีมันก็คงที่จะ ไม่สามารถที่จะ ราบรื่น ดีงามไปเสียทั้งหมดหรือว่ามันจะเป็นเรื่องที่เลวร้ายไม่ดีไปเสียทั้งหมดก็คงไม่ใช่นะครับมันก็จะมีปะปนกันไปทีนี้ ตั้งคำถามตั้งแต่ต้นแรกนะครับของคลิปว่าระหว่างของเก่ากับของใหม่ ถ้าให้เราเลือกได้เราจะเลือกอะไรนะครับหลายคนก็อยากจะได้ของใหม่เนาะ แม้แต่กระทั่งผมเองก็อยากได้ของใหม่อยากได้โทรศัพท์ใหม่อยากได้คอมพิวเตอร์ใหม่อยากได้รถใหม่อยากได้หลายๆอย่างใหม่หมดเลยอยากได้แฟนใหม่ <laughs> อันนี้ก็ อาจจะไม่ใช่นะครับก็คือถ้าแฟนเก่าดีอยู่แล้วก็อยู่กับแฟนเก่านะครับรักและก็ซื่อสัตย์กับเขาเพียงคนเดียวนะครับไม่งั้นจะเป็นเรื่องนะครับการได้แฟนใหม่นั้นก็คือต้องเลิกกับแฟนเก่าแล้วนะครับถ้ายังไม่เลิกกับแฟนเก่าไปได้แฟนใหม่คบซ้อนนี่ก็ลำบากนะครับโลก2ใบเนี่ยต่อไปจะไม่เหลือสักใบเลย <laughs> ไม่เหลือโลกสักใบเลยอันนี้ก็อันตรายนะครับก็ไม่แนะนำให้มีโลกหลายใบนะครับ และมันจะเพิ่มภาระรับผิดชอบแล้วก็อาจจะมีเรื่องวุ่นๆเข้ามามากมายเพราะฉะนั้นแฟนใหม่หยุดไว้ก่อนแต่อย่างอื่นที่ใหม่ๆเราก็มีความปรารถนามี ความต้องการมีความหวังว่าจะอยากจะได้ของใหม่ๆเพราะฉะนั้นของใหม่มันดีแน่นอนเพราะว่าโอกาสที่เราจะได้ตื่นเต้นรู้สึกตื่นเต้นกับสิ่งใหม่ๆรู้สึกว่าจะได้ใช้ของมือหนึ่งที่ไม่เคยผ่านมือสองไม่เคยผ่านการทดลองใช้จากใครทั้งสิ้นนะครับก็คือเราเป็นคนแรกที่ ได้ใช้งานสิ่งนั้นเราก็ถือว่าโอ้โหเราเหนือนะรู้สึกว่า เหมือนกับคนที่ออกรถมือหนึ่งป้ายแดงกับคนที่ออกรถมือสองมือสามมือแปดอยู่ที่เต็นท์รถอะไรเงี้ยความรู้สึกภาคภูมิใจมันก็แตกต่างกันนะ มันก็แตกต่างกันแต่ก็ขึ้นอยู่กับคนคนนั้นด้วยบางคนชอบรถมือสองมากมือหนึ่งไม่เอา นะเพราะว่ามือสองเขารู้สึกว่าหนึ่งลดค่าใช้จ่ายด้วยสองก็คือเขาสามารถที่จะมารีโนเวทมา ทำใหม่ให้มันดีอย่างที่ใจเขาต้องการเขาชอบอนุรักษ์ของที่มันเป็นของมือสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดก็มีนะครับไม่บางคนก็ไม่ชอบของมือหนึ่งแต่ส่วนใหญ่แล้วก็อยากจะออกรถป้ายแดงทั้งที่ป้ายแดงนะมันเป็นป้ายที่ใช้ชั่วคราวมันผิดกฎหมายด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะออก นอกพื้นที่ต่างจังหวัดได้ในเวลากลางคืนด้วยซ้ำไปมันก็จะมีช่วงระยะเวลาแต่ว่าคนเราเนี่ยก็จะมองว่าป้ายแดงนั้นเป็นสัญลักษณ์ของของใหม่นะครับเพราะว่ามันในระหว่างที่รอป้ายทะเบียนที่มันถูกต้องของรถคันนั้นก็จะต้องใช้ป้ายชั่วคราวคือป้ายสีแดงอันนี้ไว้ก่อนนะครับที่เป็นสัญลักษณ์ว่ารถคันนี้ยังไม่ได้สมบูรณ์ 100% นั่นเองแต่ว่ามันก็เป็นเครื่องหมายในเชิง ค่านิยมว่ามันเป็นของใหม่มันเป็นของที่ดีมันเป็นของที่เพิ่งออกมาใหม่ล่าสุดอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็น new เป็นเรื่องของอะไรที่มัน ของใหม่นะครับ new collection ต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้คนเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นแล้วเรา ได้สัมผัสกับ รถคันนี้ก่อนเราได้เข้าซื้อบ้านในโครงการนี้ก่อนใครทั้งหมดเลยคือเป็นคนแรกเอาไว้งั้นเถอะคนเรามันต้องการเป็นหนึ่งอยู่แล้วนะต้องการเป็นหนึ่ง ในปฐพี <laughs> ต้องการที่จะเป็นผู้นำทุกอย่างเพราะฉะนั้นการที่ได้อยู่แนวหน้าการที่ได้ใช้เป็นคนแรกเนี่ยมันก็รู้สึกตื่นเต้นเช่น iPhone ออกมากี่รุ่นรุ่นใหม่ออกมา คนที่เป็นสาวก iPhone ก็จะต้องตามซื้อ iPhone รุ่นใหม่แล้วจะต้องเป็นคนได้ใช้ iPhone ใน คนแรกๆนะรถที่ออกมาใหม่รุ่นใหม่ๆก็จะต้องเป็นคนที่ได้ใช้คนแรกๆแล้วก็อะไรนะ เครื่องใช้ไม้สอยอะไรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์ทีวีตู้เย็นถ้ามันเป็นของรุ่นใหม่ออกมาล่าสุดเนี่ยถ้าเราได้เข้าถึงและได้ไปครอบครองเป็นคนแรกได้โชว์ความเหนือเนี่ยมันรู้สึกตื่นเต้นเพราะฉะนั้นคนเนี่ยจะตื่นเต้นกับของใหม่นะครับเพราะฉะนั้นคนที่อยู่กับของใหม่ก็ไม่น่าจะไม่ใช่ความผิดอะไรก็ถูกต้องแล้วนะครับแต่เราก็อย่าลืมนะครับของใหม่บางอย่างเนี่ยมันก็อาจจะ พ่วงมาด้วยปัญหาใหม่ๆที่จะตามเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นไอ้ของที่เราเคยปลื้มของที่เคยมองว่ามันเป็นของใหม่น่าจะดีที่สุดแล้วสำหรับชีวิตของเราแต่ก่อนน่ะมันเคยเป็นของใหม่พอใช้มาสักระยะหนึ่งมันก็กลายเป็นของเก่า นะครับแล้วเราก็จะมองว่ามันไม่น่าตื่นเต้นแล้วเพราะว่าเรารู้ทุกซอกทุกส่วนทุกมุมวิธีการใช้วิธีการ ขับ คือเราใช้จนชินหมดแล้วนะก็คือมันไม่มีอะไรที่น่าสนใจไม่มีอะไรที่น่าตื่นเต้นไม่มีอะไรที่น่าจะต้องเข้าไปค้นหาแล้วเราก็มองว่ามันเป็นของเก่าแล้วถ้าจะมีคนอื่นที่มันมีของใหม่มามากกว่าเราเนี่ยเราก็จะไปมองแล้วเฮ้ยเราก็อยากจะได้รุ่นนั้นเหมือนกันไอ้รุ่นนี้ก็อยากจะทิ้งอยากจะโละไปเหมือนกันอยากจะได้ของใหม่เข้ามาอันนี้ก็เป็นธรรมดาของมนุษย์ก็ไม่ใช่เรื่องที่ จะมาตำหนิกันนะครับอันนี้คนทุกคนก็อยากได้ของใหม่เนาะผมก็อยากได้ของใหม่เหมือนกัน <laughs> โทรศัพท์ก็อยากได้ของใหม่นะ วันนี้นะครับก็อยากจะบอกว่าแม้กระทั่งของเก่าเราก็อย่าไปมองว่ามันเป็นของคร่ำครึคร่ำคร่าและก็ไม่สามารถที่จะสร้างประโยชน์อะไรให้กับเราได้จริงๆแล้วแม้กระทั่งของเก่าเนี่ยมันก็ยังทรงคุณค่าไว้ได้นะครับอย่างน้อยที่สุดของเก่าเนี่ยมันก็ยังเป็นเครื่องเตือนใจเป็นเครื่องระลึกนะครับให้เห็นถึง ประสบการณ์ที่ผ่านมาความทรงจำที่ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องเก่าๆที่ผ่านมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับอดีตนะครับเพราะฉะนั้นอดีตที่ผ่านไปแล้วมันก็ทรงคุณค่านะครับเพราะมันเป็นบทเรียนที่จะสอนให้คนเรานั้นได้เติบโตถ้าไม่มีอดีตในวันนั้นที่จะส่งเรามาในวันนี้ก็คงจะไม่มีเราในปัจจุบันนี้แล้วก็คงจะ ถ้าไม่มีวันนี้ก็จะคงจะส่งเราไปสู่อนาคตที่ดีต่อไป ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นอดีตก็เป็นเรื่องที่สำคัญเช่นเดียวกันนะครับของใช้ที่เป็นของเก่าที่เราเคยใช้มาเนี่ยนะครับ ต่อให้มันไม่มีอะไรน่าสนใจไม่มีอะไรน่าค้นหาอีกต่อไปแล้วนะครับแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเราก็เมื่อพูดถึงเรื่องของสิ่งนี้เราได้รับมาจากใครนะครับมันจะมีสตอรี่เรื่องราวของมันว่าของสิ่งนี้ได้รับมาจากอย่างไรนะครับซื้อมาจากไหนต้องเก็บเงิน อย่างไรถึงจะได้มาได้เงินส่วนไหนใครมอบให้นะครับอันนี้มันก็จะเป็นสตอรี่เป็นเรื่องราว แล้วหลายๆคนเนี่ยแม้กระทั่งโทรศัพท์เก่าๆเนี่ยเราก็บางทีก็ทิ้งไม่ลงนะ <coughs> ไม่ว่าจะเสื้อผ้าเก่าๆตัวเขาเรียกว่าเสื้อผ้าตัวเก่งคือใส่ประจำตัวนี้นะอันนี้ทิ้งไม่ลงเหมือนกันเป็นของเก่าเหมือนกันนะครับใช้มานานแล้วเหมือนกันอย่างเสื้อตัวนี้หลายคนถามว่าเอ๊ะ ลุงยง Inspire เนี่ยนะ Prayong Channel เนี่ยไม่ ไม่ถอดเสื้ออันนี้ออกไปซักบ้างเลย จริงๆก็ถอดไปซักนะครับ แต่ว่าเราก็ใส่ให้เป็นอัตลักษณ์เพราะว่าเป็นเสื้อตัวเก่งของเรานะครับ เวลาใส่แล้วเรารู้สึกว่า มันจะโชคดียังไงไม่รู้แล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง อันนี้ก็เลยใส่มาตลอด เพราะว่าแม้จะเป็นของเก่าแต่ว่ามันก็ยังสร้างความ คือเรารู้ทางกันหมดแล้วระหว่างเสื้อตัวนี้กับผมนะ <laughs> ก็คือใส่แล้วมันก็รู้สึกมั่นใจ ถึงแม้คนอื่นมองมาดูดีหรือไม่ดี หรือจะไงก็แล้วแต่แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราดูดี <laughs> แล้วก็มีความมั่นใจในการที่จะพูดในการที่จะใส่แล้วก็มีการแสดงออกอะไรต่างๆ มันก็ มีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นของเก่า ก็ตามนะครับ ที่เราใช้งานไปแล้วเนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะไม่มี ศักยภาพ มันจะไม่มีคุณภาพ มันจะไม่มีก็เรียกว่าอะไร ออปชั่น ประโยชน์ในการใช้สอยที่มันเทียบเท่ากับของใหม่ แต่อย่างไรเสียเนี่ยมันก็ เคยอยู่กับเรามานานแล้วก็รู้กันนะครับ ว่าจะใช้ยังไงอะไรยังไงนะครับ คือมันไม่ต้องมา ตื่นเต้นอะไรอีกนะครับ ก็คือเรารู้ใจกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถที่เราเคยขับประจำรถที่เป็นของคู่ใจแล้ว เราสังเกตนะครับ เวลาเราไปขับรถคนอื่นปุ๊บเราจะรู้สึกไม่ถนัดแล้ว ไม่รู้จะยังไงนะแต่ถ้ารถของเราเนี่ยแทบจะหลับตาขับนะครับ มันสตาร์ทอะไรอัตโนมัติ มันถอยหน้าเดินหลัง เดินหน้าถอยหลังอะไรต่างๆ มันก็อัตโนมัตินะผมว่า เพราะฉะนั้นก็ มองของเก่าให้เป็นประหนึ่งว่าเป็นของรู้ใจ แล้วก็เป็น ของที่อยู่คู่เคียงกันมานานที่ ทิ้งกันไม่ลง เพราะว่าเป็นคนเก่าก็เป็นของเก่าของแก่ที่อยู่กับเรา ทีนี้พูดถึงของแล้วทีนี้พูดถึงคนบ้าง คนใหม่มันก็น่าตื่นเต้นนะ น่าเข้าไปค้นหา น่าเข้าไปเรียนรู้ <coughs> อันนี้พูดถึงของคนใหม่ๆนะครับ แต่ถ้า <coughs> คน ใหม่เนี่ยมันก็บางทีมันก็อาจจะมาพร้อมกับปัญหาเหมือนกัน ปัญหาใหม่ เมื่อเจอคนใหม่ปุ๊บเราตื่นเต้นจังเลย เจอเจ้านายใหม่ตื่นเต้นจังเลย เจอเพื่อนร่วมงานใหม่ตื่นเต้นจังเลย เจอคนนั้นคนนี้เจอแฟนใหม่ตื่นเต้นจังเลย <laughs> แต่มันก็อาจจะพ่วงมาด้วย <coughs> ปัญหาที่เราอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้ อาจจะเป็นปัญหาใหม่ที่มันพ่วงมากับคนใหม่ๆเหล่านี้ด้วย ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อันตรายมากๆสำหรับการที่จะเจอของใหม่ เพราะมันคุณอนันต์ก็โทษมหันต์เหมือนกัน ของใหม่บางทีก็อาจจะไม่ได้ให้ประโยชน์เสียอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ มันอาจจะให้โทษตามมาด้วย และของเก่าเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นของที่คร่ำครึคร่ำคร่าควรที่จะเอาไปทิ้งหรือเอาไปใส่ในพิพิธภัณฑ์อย่างเดียวนะครับ มันก็ อย่างน้อยที่สุดก็เป็นคู่ทุกข์คู่ยากกันมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนไม่ว่าจะเป็นของก็แล้วแต่ แล้วก็เป็นหนึ่งในความทรงจำของเราที่อาจจะเป็นความทรงจำที่ดีที่สุด หรืออาจจะเป็นความทรงจำที่ไม่ดีก็แล้วแต่ แต่สิ่ง ที่เป็นของเก่าเหล่านั้น หรือว่าคนเก่าที่เราเคยไปมีปฏิสัมพันธ์ด้วยไปมีความสัมพันธ์ในทางใดทางหนึ่ง ก็แล้วแต่บุคคลเหล่านี้ก็ล้วนแล้วแต่ทรงคุณค่ากับเราทั้งนั้น แล้วก็ส่งให้เราได้เติบโตมาจนถึงปัจจุบันได้เรียนรู้จากเขาเหล่านั้น จนทำให้เรานั้นเติบโตมาจนถึงปัจจุบัน เพราะฉะนั้นวันนี้จะมาตอบเฉลยคำตอบกันว่าระหว่างของใหม่กับของเก่าอะไรดีกว่ากัน ก็ต้องตอบว่าทั้งสองอย่างเนี่ยมีข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นการให้คุณค่ากับของใหม่และของเก่าควรที่จะให้ราคาใน ความรู้สึกที่แตกต่างกันไป อันหนึ่งเป็นเรื่องของความทรงจำเรื่องของคู่คิดคู่เคียงตั้งแต่อยู่กันมาตั้งนานแล้ว ซึ่งเราก็ควรที่จะรักษาเขาไว้นะครับ อย่างน้อยก็ความทรงจำครั้งหนึ่งที่เคยอยู่ด้วยกันเคยใช้งานกันมา <laughs> นะครับ แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งก็คือของใหม่เนาะเราก็ตื่นเต้นที่จะหา วันนี้ไม่ได้ปฏิเสธว่าเราควรที่จะหาของใหม่เข้ามาในชีวิต แต่ก็ไม่ลืมเช่นเดียวกันที่จะระลึกนึกถึงความทรงจำที่ดี หรือว่าคุณประโยชน์ที่เราได้รับจากสิ่งของเหล่านี้ หรือว่า ความทรงจำที่งดงาม ความประทับใจ หรือว่าเรื่องราวที่เราเคยได้ต่อสู้ฝ่าฟันกันมา เรื่องราวทั้งดีไม่ดี ทุกข์สุข ความขัดแย้ง ความ สอดคล้อง การผสมผสานกลมกลืนกัน หรือว่าความขัดแย้งกันในอดีต จะเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะไหนก็แล้วแต่คนคนนั้นเนี่ยสามารถที่จะ สร้างความรู้สึกในเชิงของความทรงจำให้กับเรา ให้เราได้เติบโตมาจนวันนี้ เพราะฉะนั้นของเก่ากับของใหม่ก็มีดีมีเสียแตกต่างกันไป ดีเหมือนกัน แล้วก็ ไม่ใช่ดีเหมือนกัน ดีแตกต่างกัน มีข้อดีแล้วก็ข้อเสีย ทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของเก่าหรือของใหม่ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นวันที่จะใกล้กับปีใหม่แล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนั้น ได้ฉลองกับปีใหม่นะครับ ให้มีความสุขกับปีใหม่กับครอบครัวกับคนที่เรารัก แล้วก็อย่าลืมกันแล้วกันนะครับ ในปีเก่าที่ผ่านมาได้ให้อะไรกับเรามากมายเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็สร้างความการเรียนรู้ประสบการณ์ให้กับเราเช่นเดียวกัน เป็นสิ่งที่ผลักดันให้เราได้เข้ามาสู่ปีใหม่วันนี้ ถ้าไม่มีปีเก่าวันนั้น ปีใหม่วันนี้ก็เกิดขึ้นไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรียนรู้จากอดีต เรียนรู้จากปีเก่า เรียนรู้จากของเก่า เรียนรู้จากคนเก่า แล้วก็จะไม่เดินทางพลาดซ้ำรอยเดิมนะครับ ความผิดพลาดจะต้องไม่ซ้ำเรื่องเดิม แล้วก็ให้มีความสุข ไม่มีความ โชคดีนะครับ กับปีใหม่ กับคนใหม่ กับของใหม่ๆ ที่เราจะได้รับเข้ามาในชีวิตนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นว่าถ้าเห็นว่าคลิปนี้นะครับ ดีมีประโยชน์ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดหัวใจกดไลค์นะครับ เพื่อที่จะให้เป็นกำลังใจกับผมได้ผลิตคลิปวิดีโอดีๆ มานำเสนอต่อๆไปนะครับ <laughs> แล้วก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะแชร์ออกไปให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้รับรู้รับทราบรับชมเหมือนกับเราก็ช่วยกันแชร์ออกไปให้เยอะๆด้วยกันแล้วกันนะครับ และสำหรับท่านที่อยากจะแสดงความคิดเห็นติชมกันเข้ามาเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรก็ติชมกันเข้ามาได้ คอมเมนต์กันเข้ามาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และที่สำคัญที่สุดสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่ได้ กด Subscribe ติดตามเป็นเพื่อนกันไว้ก็ขอให้ Subscribe ติดตามเป็นเพื่อนกันไว้จะได้ไม่พลาด ทุกคลิปวิดีโอดีๆที่ผมตั้งใจจะนำเสนอ ในโอกาสต่อไปก็ให้ติดตามกันด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ